ลำไยมือหนึ่ง หนอนกินช่อดอกและผลลำไย ในระยะที่ลำไยติดดอกก็มีหนอนและแมลงศัตรูเข้าทำลายเช่นเดียวกับระยะอื่นๆได้แก่หนอนกินดอกผีเสื้อเพศเมียวางไข่ตามช่อดอกเมื่อหนอนฟักออกจากไข่เริ่มกัดกินช่อดอกโดยใช้เศษชิ้นส่วนของกลีบดอกถักเป็นรังอยู่ตามช่อดอกเพื่อเป็นที่อาศัยหลบซ่อนอยู่ภายในในระยะที่ลำไยติดผลขนาดเล็กจนกระทั่งผลสุกแก่พบหนอนเจาะกินผลทำให้ผลเน่าเสียหายหนอนกินดอก ตัวสีชมพูมีจุดสีน้ำตาลเข้มบนปล้องทุกปล้องของลำตัวหัวสีน้ำตาลเข้ม ดักแด้ของหนอนกินดอกห่อหุ้มด้วยเศษของดอกและมูลของหนอนเป็นเม็ดสีน้ำตาลขนาดเล็ก ในระยะลำไยติดผลหนอนกินผลถักใยดึงใบและผลมาติดกันอาศัยกัดกินอยู่ระหว่างผล หนอนกินผลสร้างเส้นใยถักเศษเปลือกและมูลของหนอนห่อหุ้มตัวหนอนวัยอ่อนกัดกินเนื้อลำไยที่สุกแก่ หนอนระยะโตเต็มที่ก่อนเข้าดักแด้ รอยเจาะออกของหนอนกินผลลำไย ผลขนาดเล็กที่หนอนกัดกินเนื้อในเมล็ดดักแด้มีสีน้ำตาลมีเส้นใยสีขาวห่อหุ้มใต้เปลือกผีเสื้อของหนอนกินผลลำไยมีปีกสีเหลืองมีจุดประสีดำบนปีกและบนตัว หนอนเจาะผล หนอนเจาะผลเข้าทำลายผลอ่อนและผลแก่ของลำไยและลิ้นจี่แต่การระบาดยังไม่รุนแรงนักพบเป็นบางพื้นที่หนอนเจาะเข้าไปกินเนื้อในผลรวมทั้งเมล็ดเหลือแต่เปลือกแล้วเข้าดักแด้ภายในผลผลที่ถูกทำลายสังเกตง่ายคือมีรูขนาดใหญ่ค่อนข้างกลมอยู่บนผล หนอนมีรูปร่างเป็นทรงกระบอกสีน้ำตาลอ่อนขาสั้นหัวสีน้ำตาลอ่อนลำตัวสีน้ำตาลปนม่วงผนังลำตัวด้านบนมีผิวเรียบมีขนบริเวณใต้รูหายใจตลอดลำตัว เมื่อเจริญเต็มที่เข้าดักแด้ภายในผล การป้องกันกำจัด หนึ่ง หากพบปริมาณไม่มากนักให้เก็บหนอนหรือผลที่ถูกทำลายไปฝัง สอง ถ้าพบหนอนเข้าทำลายผลลำไยหนาแน่นพ่นสารเคมีไซเพอร์เมทรินหรือพาซอน หกจุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ในอัตรา สี่สิบ มิลลิลิตรต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตร